ครับวันนี้เราจะมาที่ Upper Antelope นะครับ เป็นถ้ำ Upper Antelope Canyon นะครับ ค่าเข้านะ 122 เหรียญครับ Antelope นี้เป็นชื่อมาจากกวางชนิดหนึ่งนะครับ เกิดจากการที่คนงานเหมืองนะครับได้มา พักกันที่นี่เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ไกด์ค่อนข้างจะเข้มงวดนิดนึงนะครับ ดูข้างบนนะครับ อันนี้บังเอิญช่วงฝนตกพอดีนะครับ อันนี้เราจะมาที่ Lower Antelope Canyon นะครับ หลังจากที่เราไป Upper Antelope ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ถ้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศของ Lower Antelope นะครับ ก็คาดว่าเกิดจากน้ำที่เซาะมาอาจจะเป็นล้านปีแล้วนะครับ ครับเรามาถึงที่เรียกว่า Salt Flat นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ Salt Lake City นะครับ เป็นเมืองที่ขับรถ มาจาก Salt Lake City มาถึง Salt Flat ตรงนี้ประมาณ 200 ฝ่าไมล์นะครับ เกือบ 2 ชั่วโมงนะครับที่ขับมานะฮะ ทั้งหมดนี้จะเป็นเกลือทั้งหมดทะเลเกลือทั้งหมดเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ รถใหญ่ๆของอเมริกาหรือทั่วโลกเนี่ยเขาจะมาทดลองวิ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่สุดลูกหูลูกตานะครับ เพราะฉะนั้นความหนาของเกลือ เพราะฉะนั้นจะวิ่งได้เต็มที่นะครับ อันนี้เรียก Salt Flat นะครับ ครับเรามาดูตรงนี้กันนะฮะ มีคนเดินไปเยอะแยะเลยนะฮะ คนเดินไปเยอะแยะเลยนะครับ จาก Salt Flat แล้วผมจะไป Yellowstone ต่อนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าเกลือเป็นยังไง บ้านเราจะเค็มไหมก็คงเค็มอะครับ ระวังนะครับ แต่ว่าตรงอื่นคงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เดินได้ปกติ ก็เป็นเม็ดเกลือเหมือนบ้านเรานะฮะ แฉะๆนะครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ Yellowstone ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐมอนทานานะครับ มาที่ Visitor Information มาดูข้างในกันครับว่าเราจะไป Yellowstone ไปทางไหนครับ ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่ามี grizzly นะครับ สิ่งที่เราอยากจะดูคือไบซันนะครับ เรามาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวให้ท่านแม่ทัพเป็นคนอธิบายฟังนะครับ ว่าตรงไหนครับท่านแม่ทัพอธิบายฟังหน่อยครับเมื่อคืนเราพักที่ไหนครับ
Island Park นะครับเมื่อคืนเป็นพื้นที่พักรอคอยเมื่อคืนนี้ที่เราเรียกว่า
ครับที่ชี้
Island Park เมื่อคืนที่เรานอนกัน
ครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนฮะ
รอตอนเช้า ตอนเช้าเราก็ขับรถมาตามถนนขึ้นเหนือมาหน่อยแล้วเลี้ยวขวาเข้ามาที่
Visitor
ครับ Visitor ตรงนี้ฮะ
ตรง West
ที่เราเห็น
Yellowstone
เป็น ทางเข้าทางทิศตะวันตกของเยลโลสโตน
แล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวตรงเราไปเที่ยวตรงไหนฮะมาครับ
เดี๋ยวกำลังวางแผนการท่องเที่ยวกันตามคำแนะนำของ ผู้นำของเรานะครับคุณสมชายกำลังดูว่าตรงไหนที่เราจะไป ได้บ้าง
อันนี้มันจะเห็นนะครับกว้างใหญ่ไพศาลแต่ว่าพื้นที่ที่จะให้เที่ยวนั้นเฉพาะกรอบสีเหลือง นะครับ เที่ยวอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หมดนะฮะนะครับ เดี๋ยวไปดู รายละเอียดกันว่าจะไปเที่ยวตรงไหนตามไปนะครับ จุดพักระหว่างทางอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น บ่อน้ำพุร้อนนะครับถ้าบ้านเราก็คงเอาไข่ไปต้มแล้วมี หลักปลากัน แต่ว่าเขาหนังไว้ ก็จะเป็นชุดคล้ายๆกับ ที่เรา ดำน้ำกัน ตัวละ ผสมเข้าไป ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ จุดพัก นะครับ ตอนนี้หัวหน้าทริปคุณสมชายจะอธิบายฟังครับใช่ครับ
คือเรามี คือเรามี2 วันที่จะเที่ยว เขาบอกว่าเที่ยวเนี่ยใช้ได้หมายถึงว่าวันหนึ่งเราสามารถไปล้อมรอบนี้ได้แต่ที่จุดไฮไลท์ก็คือ ที่ไอเนี่ยเหมือน basin ที่มันเป็นมรกตใช่ไหม
พระมรกต
แล้ว Old Faithful ที่เราเพราะฉะนั้นคือวันเนี้ยเราจะพยายามเที่ยวเก็บไปตลอดเพราะพรุ่งนี้ถ้าเราขาดอะไรเราเก็บได้ไอ้ที่ขับมรกตเนี่ยมันมีสองแห่งที่คือที่จะเดินได้คือเดินไปดูเดินเข้า parking นี้แล้วก็ไปเดินรอบๆหรือเราจะมาจอดตรงนี้เดินขึ้นมานี่เราจะเห็นจากข้างบนลงมามันจะสวยขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปมาแล้วเดี๋ยวจะแชร์ไป
อืม
ในไลน์แล้วเราก็ดูกันเขาบอกว่าไอ้สีแดงเนี่ยมันปิดถนนปิดช่วงเนี้ยเพราะทางเหนือโดนน้ำ ปิด แต่เขาบอกว่า ตรงเนี้ย6 ไมล์ตรงเนี้ยเขามีคน report ว่าเห็นสัตว์เยอะ เห็นสัตว์เยอะเพราะฉะนั้นเราอาจจะพรุ่งนี้ก็ได้แล้วก็ขับแวะไปวันนี้เราก็เอาตรงนี้ก่อน
อืม
เอาช่วงนี้ก่อนที่เป็นไฮไลท์เพราะว่าเวลาขากลับเราต้องผ่านนี่เพราะเราจะลงมาทางนี้เราลงมาทางใต้เราออกทางนี้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้
เพราะงั้นเราก็วิ่งวนงี้ดีไหม
ตอนนี้เราอยู่นี่ใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
เราอยู่นี่เรามาทาง west
เข้าไป
เราก็เข้ามาแล้วก็มาวนตรงนี้ก่อนก็ได้
เอาวนขวาก่อน
เก็บของสำคัญสำคัญก่อนใช่ไหมเก็บของสำคัญสำคัญก่อนแล้วก็เรามีสิทธิ์
โอเค
ขับรถรอบเนี่ยอาจจะวันหนึ่ง
อืม
แวะดูไปเรื่อยๆแล้วพรุ่งนี้เราก็ค่อยตะเวนข้างบนก็ได้
โอเค
นะ
ไปโก้ อุทยานแห่งชาติ Yellowstone ครับพักแรกนะครับ ก็ บรรยากาศ ต่อ ยังไม่ได้เรียกน้ำตกนะครับแต่ว่าเราน้ำตก ไหลค่อนข้างจะแรง เขาอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ค่อนข้างดี สวยงามมากๆจะไปที่พักต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูไบซันกันนะครับ เราจะมาที่ Fountain Paint Pot นะครับที่สถานที่ที่อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะมาเที่ยวกันเป็นจุดที่ทางลองดูนะครับคนมาเที่ยวเยอะมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งเขาเองนะครับ
Both? Okay, it's okay. Thank you.
ไม่ no วิดีโอ บ๊ายบาย <laughs> อันนี้ฝรั่งเขา มีความอัธยาศัยดีเขาอยากให้ถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นให้เดิน ห้ามลงไปข้างล่าง อันนี้เราไปดูด้วยกันครับ นี่เราจะเดินไปตามทางที่เขาทำไว้ให้นะครับ อันนี้ Fountain Paint Pot นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ เดินไปนะฮะ อันนี้ก็ กลับมาถึงแล้วนะครับที่เรียกว่า Fountain Paint Pot นะครับ อันนี้น่าจะอยู่ ยอดภูเขาไฟนะฮะเขาบอกว่า เป็นภูเขาไฟที่ยังเขาเรียกว่ายังไม่ตายนะฮะครับ ยังไม่ดับสนิท มีนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าถ้า Yellowstone ภูเขาไฟระเบิดจะใหญ่ที่สุดในโลก นึกภาพแล้วกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ ระเบิดเมื่อไหร่ วันนี้คงไม่ระเบิดนะครับวันนี้คงไม่ระเบิดจะเห็นแล้วครับ Fountain Paint Pot นะครับเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคนมาดูเยอะมาก อันนี้จุดไฮไลท์นะครับ นี่นะครับเห็นแล้วครับ จะระเบิดเป็นน้ำพุตลอดเวลานะครับ อากาศ ประมาณสัก11 องศาผมคนขี้หนาว หนาวมากนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆการระเบิดของน้ำพุนะครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวที่สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะกลับไปที่จอดรถแล้วครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูอีก วิวหนึ่งนะครับหลังจากที่จอดรถเดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับที่จะมาดู แหล่งน้ำพุร้อนที่ใหญ่ที่สุดของ Yellowstone นะครับมาดูจุดที่สวยที่สุดนะครับ มันมี2จุดนะครับจุดนู้น ขับรถไปตั้งแต่ที่แรกปรากฏว่าเป็นจุดที่จอดรถคนน้อยคนที่จอดรถน้อย จะเห็นที่ปาก บ่อน้ำพุนะฮะ เราไปไม่ได้ <laughs> เนื่องจากที่จอดรถเต็ม เลยต้องมาจอดชมวิวข้างบนลงล่างใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆให้ดู ที่จริงแล้วปล่องของภูเขาไฟที่ Yellowstone เนี่ย เขาบอกว่ากว้างที่สุดในโลก จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนนี้เราอยู่ บ่อน้ำพุนี้เพียงแต่ว่าจุดเล็กๆของปล่องภูเขาไฟเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ได้ชมบรรยากาศแล้วนะครับ คุ้มค่ากับที่เดินมาเหนื่อย อันนี้ เป็นเขาอธิบายถึงแกน prismatic นะครับ ว่าสาเหตุที่เป็นสีนั้นได้อย่างไรนะครับ สีเราเห็นที่สีฟ้า สีเขียวที่อะไรนั้นเกิดจากแสงสะท้อนของดวงอาทิตย์ที่สะท้อนลงมานะครับ แต่ว่าที่เป็นสีส้มนั้นเกิดจากแบคทีเรียที่ชื่อว่า Thermophilus นะครับ ที่ทำให้เกิดสีส้มตรงนี้ขึ้นมาครับ อันนี้ ก็เป็นข้อมูลที่ทางอุทยานก็ทำให้เราดูนะครับ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ ครับ อันนี้เราจะมาที่ Mammoth Hot Spring Terrace นะครับ เป็นสถานที่ที่หินมันเป็นสีขาวนะครับ ชื่อ Mammoth นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วจะเดินขึ้นไปนะครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าอีกทีเป็นยังไงบ้างนะครับ Yellowstone ทางทิศเหนือนะครับ ซึ่งอาจจะมีลักษณะของ hot spring เป็นหลักนะครับ เพราะนั้นเขาจะมีข้อกำหนดไว้ว่าตรงไหนห้าม เดินนอกจากสะพานบ้างนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันมากพอสมควรนะครับคล้ายกับเป็นน้ำตกธรรมชาติ ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยจะมี หินย้อยนะครับ เกิดจากน้ำในถ้ำแต่อันนี้ก็จะเป็นหินย้อยที่เกิดจากน้ำพุนะครับ เป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านซ้าย นะครับ ก็จะมีก้อนหิน ให้เห็นนะครับ กลิ่นกำมะถันเต็มไปหมด เป็นน้ำตกน้ำพุร้อนนะครับ
That's devil's.
นี่มาดูกันชัดๆเลยนะครับ มาอีกมุมหนึ่งเป็น overview นะครับ ลองดู เป้าหมายอยู่ข้างหน้า ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ด้านหน้านั้นจะเป็นจุดสูงสุดกับของ Mammoth Hot Spring Terrace นะครับ ที่เราผ่านมาสักครู่ก็คือจุด ที่เป็นน้ำพุ ลงเป็นน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็จะมองไปด้านล่าง เป็นวิวของเมืองนะครับ จุดแรกที่ถ่ายให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้ก็เป็น บ่อน้ำร้อนที่อยู่นะครับ แล้วก็จะไหลลงมาเป็นน้ำตก ฮอตสปริงนะครับ ตอนนี้เราจะมาที่กู Old Faithful Geyser นะครับ ช่วงนี้ช่วงบ่ายแล้วนะครับน้ำพุนี้น้ำพุธรรมชาตินะครับ จะมาตามเวลา ตอนนี้เวลาที่กำหนดนะครับ ประมาณ 4:03 ตอนบ่ายนะครับ อันนี้ก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่ว่าเป็นน้ำพุธรรมชาติที่พุ่งขึ้นตามเวลานะครับ ด้านโน้นนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน เดี๋ยวไปดูนะฮะ ตอนนี้ 4:02 กว่าๆตามกำหนดการคือ 4:03 เริ่มจากอันเล็กก่อนนะครับตอนนู้นนะครับอันเล็กก่อนนะครับ มันจะมีแรงดันไอ้น้ำจากอันเล็กขึ้นมานะครับ แล้วก็มาสู่อันใหญ่นะครับ ลองดูนะครับ 4:03 ตรงเวลาไหมนะครับ ตอนนี้ พลาดเวลาประมาณสัก 5 นาทีนะครับ Old Faithful Geyser นะครับ มันจะพุ่งขึ้นมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ จะขึ้นมานะครับชมแล้วกันนะครับ เป็นน้ำพุธรรมชาติที่เรียกว่าเกเซอร์ นะครับเป็นน้ำพุธรรมชาตินะ ครับอันนี้ก็เห็นดูคนทั่วไปนะก็กำลังดูอยู่นะครับ คนดูเยอะมากนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เห็นไบซันใกล้ๆเลยนะครับ ตรงนี้มีเป็นฝูงเลยนะครับ
ขวาขวาขวา
พอดีอันนี้ไม่มีแอเรียที่จะให้ถ่ายนะครับแต่จะเห็นตัวที่ใกล้ที่สุดนะครับ และเล็มหญ้าอยู่ริมทางนะครับ ไปดูครับ ตัวนี้ใกล้ๆเลยนะครับโอ้ยตัวนี้นะครับแล้วก็มี นะครับ มีข้างหลังอยู่นะครับ แล้วก็
ลอยตัวเลย
ตรงนี้ก็เป็นจุดใกล้ๆที่เราเห็นไบซันอยู่นะครับตัวเป็นลูกเป็นหลักนะฮะ ส่วนด้านหลังนู้นนะครับจะเป็นฝูงใหญ่มากและเยอะไปหมดเลยน่าจะเป็นหลักร้อยตัวนะครับ ครับหลังจากที่ขับรถมาระยะเวลา 7-8 ชั่วโมงก็ต้องเติมน้ำมันนะครับ ที่นี่ให้บริการด้วยตัวเองนะครับครั้งแรกต้องดับเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่บัตรลงไป รีมูฟการ์ด โอเค วันโมเมนต์อะไรโอเคสักคลิปใช่ไหม
Skip
โอเคครับอันนี้เจ้าถิ่นเขา
ใส่ zip code
10 โค้ด
6
ก็ใช้บัตรเพื่อนก็ใช้เงินเพื่อนไปไม่เป็นไรเขาบอกว่าใจดี
ดึงมา
โอเคนะครับเติมน้ำมันด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็
แล้วก็มาเสียบ รอดูนะครับ
การเลือกเกรดจะอะไร
เลือกน้ำมันว่าจะใช้น้ำมันใช้87นะครับที่นี่ใช้เบนซินทั้งหมด
โอเคละ
โอเคนะครับ
กด
เสร็จแล้วก็ ให้เลือกเติมกด แล้วก็
แล้ว กดถือไว้ก็ได้เพราะเราจะ5แกลลอนก็กด
คราวนี้วิ่งแค่เติมแค่5แกลลอนประมาณทัก คูณที่ 3.5 นะครับเพราะวิ่งอีกแป๊บเดียวก็จะถึงเมืองใหญ่แล้ว ก็จะขึ้นยอดว่า2 แกลลอนแล้วนะครับแกลลอนหนึ่งเมืองนี้ถูกนะครับ 3.909 เหรียญนะครับ เนี่ยสักให้สะบัดให้เรียบร้อยไปเดี๋ยวมันหก นะครับเนี่ย
อย่างนี้ถามไปเสร็จ
One moment please กดใช่ไหม
อย่างนี้นั่นนะทิ้น
อ๋อมันปริ้น อ๋อเขาจะปริ้นใบเสร็จออกมา
มันทิ้นไหม ไม่มี
ก็เป็นการเติมน้ำมันที่ ที่นี่ค่าแรงเขาแพงนะครับชั่วโมงประมาณ22เหรียญมันก็เป็นการช่วยตัวเองนะครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ผมต้องกลับเมืองไทยแล้วนะครับก็ทริปนี้เป็นทริปที่ยาวที่สุดในชีวิตผมเองนะครับ3 สัปดาห์นะครับมาตั้งแต่ ซานฟรานซิสโกจนกระทั่งถึงเดนเวอร์นะครับ ระยะเวลา3 สัปดาห์ท่านผู้ชมก็อาจจะดูทางคลิปของผมแล้วว่าผมไปไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมีเนื้อหาดีๆต่างๆก็ติดตามชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันเมืองไทยนะครับสวัสดีครับ